ทุกวิทุกสายที่โทรเข้ามาคือเรื่องราวของชีวิตคือเรื่องของชีวิต เก็บทุกรายละเอียดทุกเม็ดให้ดี สายซ้อนสายไม่ได้รับโทรกลับสอบถามขอปัญหา หนึ่งปลายสายผมมอบนโยบายไปว่ามันคือชีวิตมันคือความหวังมันคือทางรอดของพวกเขาผม
นะคะ แล้วทีนี้น้องติดต่อปลายทางเรียบร้อยหรือยังคะผู้ใหญ่บ้านอสมหน่วยงานภาครัฐนะคะว่าจะมีที่กักตัวให้น้องค่ะ อ๋อ อ๋อกำลังติดต่อนะคะ ถ้าสมมติว่าน้องติดต่อได้แล้วนะคะ ว่าน้องมีที่กักตัวจริงๆนะคะ น้องโทรมาจอง กับพี่จอนนี่ได้เลยนะคะ น้องต้องให้ทางบ้าน confirm ก่อนนะคะ ว่าน้องลงไปแล้วน้องมีที่กักตัวนะคะ เพราะว่าพี่จอนนี่ทำงานกับสสจจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ถ้าน้องให้ข้อมูลเท็จคือ
ถ้าไม่รับ
เรา อันนี้ได้นะคะ น้องต้องแจ้งข้อมูลจริงนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะโอเคนะคะ
ให้เบอร์นี้ป่ะ
พี่รอนะคะตัวเอง ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ไปก่อนให้ไปก่อนให้ไปก่อน
น้องทุกคนฟังพี่แป๊บนึงรับนโยบายจากพี่ วันนี้เป็นวันที่ 9 ที่เราจะเอาผู้ป่วยกลับอุบลเนอะ
ค่ะ
ว่าวันที่ 9 วันนี้พี่ใช้รถทัวร์3 คัน
เพิ่มอีก
50 ที่นั่ง 40 ที่นั่ง 36 ที่นั่งตอนนี้เต็มกี่คันแล้ว
เต็มสองค่ะ
สอง
เต็ม2นะเปิดคันที่ 3 ตามโควต้า
31
ของทางเจ้าหน้าที่เขา ตอนนี้นะผู้ป่วยคันที่วิกฤตคันสีเหลืองสีแดง3 วัน 4 วันแรกไอเอาพวกเขาเอากลับมาแทบจะเบิดแล้วณเวลานี้จะเริ่มเก็บตกหล่นเข้าใจบ่เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของตกหล่นจะเก็บทุกมิติของกรุงเทพและปริมณฑลทุกปัญหาทุกข้อติดขัดของผู้ป่วยพี่น้องเฮานะให้นำแจ้งไอ้ สายซ้อนสายไม่ได้รับโทรกลับสอบถามขอปัญหา แต่สำคัญที่สุดให้แจ้งไว้ว่า คุณต้องเป็นผู้ติดเชื้อเข้าใจบ่ในกรณีที่ผัวติดเมียไม่ติดเดินทางมาได้แต่ผัวส่วนเมียขอไว้ก่อนนะเอาผัวเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ให้เร็วที่สุดนะ บ่ว่าจะอยู่สมุทรปราการพระประแดงบางบัวทองนนทบุรีอ้ายสิจัดรถไปรับ นะเข้าใจเนาะนะรถจิตอาสาทุกขั้น เขารับมาส่งแล้ว ติดต่อแล้วแจ้งมายังพี่เดี๋ยวพี่พร้อมโอนให้เขา เนาะ เดี๋ยวจะ อยุธยาไปรับเพื่อกัน คันเขาติดต่อมานะขอเป็นผู้ป่วยและแจ้งมาทางสสจจังหวัดแจ้งมาทางอำเภอผู้ใหญ่บ้านอสมเขาว่ามีสถานที่กักตัวนะไอ้สิเมื่อยอาจจะเมื่อยอีกบ่มากเพราะว่าตอนนี้ ใกล้จะเบิดแล้ว ตามนโยบายไอเอาให้แปลนตอนนี้คนวิกฤตก็แปลนแล้วเหลือแต่คลัสเตอร์ใหม่ที่ขึ้นมาเพื่อตรวจที่กำลังตรวจเชื้อพบ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อยน้ำอายอีกน้อยนึงนะเพื่อพี่น้องเฮาหรือตามนโยบายขันทางสสจเพิ่นแจ้งมาว่าให้เฮาหยุดการรับพี่น้องไอ้กับสิพาหยุดนะเข้าใจเนาะเอาลุยอีกข้าวนึงมื้อนี้มื้อที่เก้าไอ้กับเมื่อยอยู่น้องนุ่งทุกคนเมื่อยเบิดเดี๋ยวพัดกาเด็กเอิ้นไปกินข้าวพวก กาเด็กพวกไอ้นุกไอ้มุ่นไอ้นุกไอ้เม็กมู่นั่น แท่นมู่นั่นนะเอาตามนี้ตรวจสอบรายละเอียดให้ดีไอ้ไล่เพชรบุรีเป็นไอ้3คนพ่อแม่ลูก เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยเนาะ โอเคผม เช็ครายชื่อขึ้นรถให้เรียบร้อยส่งให้ทางพี่อลิสาสาธารณสุขจังหวัดนะและแจ้งเข้าไลน์กลุ่มและแจ้งเข้าส่งเข้าไลน์กลุ่มของทีมจิตอาสาพี่ที่อยู่หมอชิด
ได้ค่ะ
นะติดขัดปัญหาอะไร ทุกสายที่โทรเข้ามาคือเรื่องราวของชีวิตคือเรื่องของชีวิต เก็บทุกรายละเอียดทุกเม็ดให้ดีอย่าให้ ตกหล่นนะน้องนะ ติดขัดหยังถือมือถือไม่อายคุยโอเคเอาตามนั้นหลังบ้านอาจารย์เอง ดูหลังบ้านเพจให้ดีนะ ทุกข้อความเลยเด้อครับโอเคครับเท่านี้ละ ขอบคุณหลายๆหนึ่งปลายสายผมมอบนโยบายไปว่ามันคือชีวิตมันคือความหวังมันคือทางรอดของพวกเขาผมสั่งงานปุ๊บปั๊บปั๊บผมมีรถบ่น้องลาเดี๋ยวไอเอารถไปรับไปขึ้นรถบ้านเฮาไอพากลับ
พี่วิ่งเส้นใดคะพี่จิตอาสาเนาะค่ะเนาะ
มีรถขึ้นไปพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เต็มแล้วนะครับ
โอเคครับพรุ่งนี้มีครับพรุ่งนี้มีคันหนึ่งครับ
เขียนวันที่ด้วยนะครับ
ขอชื่อด้วยครับ
เดี๋ยวไอ้ถามตัวก่อนว่าโตได้ลงทะเบียนกับไอ้หรือยัง ผมมองว่าตัวเองมีช่องทางโซเชียลที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนหลายช่องทางหากผมเวลานี้เวลาที่พี่น้องวิกฤตเวลาที่พี่น้องต้องการความช่วยเหลือผมไม่ออกมาช่วย ผมไม่รู้ว่าจะโด่งดังไปทำไม ผมก็ได้ประสานไปยังท่านหัวหน้าสาธารณสุขจังหวัด เพื่อขอคำแนะนำและประสานไปยังกลุ่มอุบลไม่ทิ้งกันเพื่อขอแนวทางว่าถ้าผมจะออกมาช่วยชาวบ้านในรูปแบบนี้ มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนอย่างไร ผมใช้งบส่วนตัว ลุย3วันแรกหมดไปเป็นแสนนะครับผมไม่ได้เปิดรับบริจาคแม้แต่บาทเดียว ไม่เอ่ยขอเงินใครแม้แต่บาทเดียว มีแต่เพื่อนฝูงพรรคพวกพี่ๆน้องๆที่เห็นความตั้งใจในการทำงาน โอนเงินมาช่วยเหลือผม FC ผมที่เคยอุดหนุนปลาส้มผมอุดหนุนกาแฟผมอุดหนุนสินค้าของฝากผมที่เขาเคยมีเลขบัญชีผมเขาก็ร้อยโอนมาต้องกราบขอบพระคุณภรรยานะครับที่ช่วยสนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ด้วย พี่จำนวน3คันของพี่มี1คัน51ที่นั่งถูกต้องใช่ไหมครับ โอเคครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับพี่ confirm เวลาเดิมที่เดิมวันนี้ครับ3คันครับอ่ะเพิ่มได้15ที่นั่งคนที่จะขึ้นวันที่4ขึ้นวันนี้เลยให้เขาได้กลับวันนี้เลยรีบกลับมารักษาเลยข่าวสารอะไรต่างๆพี่จะลงไปในเพจก็จะมี call center ที่นั่งอยู่ด้านหลังนะฮะเพื่อรับสายนะครับแล้วก็จะมีทีม call center ที่รับสายจิตอาสากรุงเทพแท็กซี่ที่ว่าจะสามารถวิ่งรับในปริมณฑลได้อีกทีมหนึ่งและมีทีมประสานงานจิตอาสาของผมที่อยู่หน้างาน ที่หมอชิดก็จะมีทีมรวบรวมรายชื่อของแต่ละวันแต่ละคืนที่จะขึ้นรถจำนวนกี่ที่นั่ง ส่งรายชื่อต่อให้สาธารณสุขจังหวัด และทีมประสานงานตอนเช้ากับสาธารณสุขจังหวัดอยู่โดยตลอดทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากทางทีมงานของคุณป่านนี้สามีคงจะนอนตายอยู่ที่ไหนสักแห่งในกรุงเทพถ้าอาการเขาดีขึ้นได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติจะไปกราบขอบพระคุณด้วยตัวเองค่ะบางคนอาการดีขึ้นแล้วติดต่อมาโทรมาขอบคุณผมเขาไม่มีโอกาสหาทางเยียวยาไม่มียารักษานอนกักตัวโดยไม่มีเงินติดตัวตกงานเดือดร้อนนะครับณเวลานี้ผมก็สามารถนำผู้ป่วยกลับมาเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์โดยการประสานงานผ่านทางสาธารณสุขจังหวัดได้อย่างเยอะแยะมากมายครับ ผมบอกนำเรียนตามตรงเลยนะครับผมไม่หวังผลทางการเมืองไม่คิดจะเล่นการเมืองนะฮะชื่อเสียงเงินทองคุณความดีรางวัลเกียรติยศผมมีเบิดแล้วนะครับเงินทองผมก็มีแล้วบ่ต้องมาเฮ็ดไว้ให้เจ้าของโด่งดังแต่ดังละบ่เฮ็ดหยังเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนสิดังหาสิแตกอีหยัง